กองทุนประกันสุขภาพของเราเนี่ยเข้าถึงทุกชุมชนนะครับงบประมาณของกองทุนนี่ก็ลงไปให้ ศูนย์เด็กเล็กแล้วก็มีศูนย์ผู้สูงวัยนะครับเราก็ตั้ง ชมรม ผู้สูงอายุระดับเทศบาลนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายในเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพสิบเอ็ดปีที่ผ่านมารู้สึกว่าได้รับผลสำเร็จนะครับแล้วก็ทุกชุมชนนี่นำโครงการต่างๆนะครับไปในเรื่องการอบรมไปให้ความรู้แก่ ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเขลางค์นครครับผม
คือส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ขอรับงบประมาณนะคะจากกองทุนก็จะเป็นอสม ผู้สูงอายุนะคะสำหรับหน่วยราชการเนี่ยก็จะมีอยู่หลายหน่วยเหมือนกันอย่างเช่นโรงเรียนนะคะโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยทางโรงเรียนก็จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณมา หลายแห่งนะคะ อีกประการหนึ่งในเรื่องของการควบคุมกำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์ของสปสช.นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติโครงการแล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณนะคะซึ่งมันต้องใช้ระเบียบหลักเกณฑ์ของสปสช.ประกอบกับของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่เราก็จะปรับปรุงนะคะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็ถูกต้องนะคะในนามของเทศบาลเมืองเขลางค์นครก็ขอขอบพระคุณนะคะกองทุนหลักประกันสุขภาพที่ได้ มีโครงการดีๆแล้วก็สนับสนุนส่งเสริม ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ ทางชุมชนนะคะ กลุ่มองค์กรของชุมชนได้รับการ ดูแลลงไปจนถึงพื้นที่จริงๆ ทั้งนี้ ก็เนื่องจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ดูแลเรามาตลอดก็คงจะมีโครงการดีๆแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกในอนาคตนะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
อย่างโครงการที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นโครงการ การควบคุมโควิดในชุมชน ก่อนที่เราจะได้รับงบประมาณเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยโควิดบ้านเราเริ่มระบาดเข้ามา เราก็มีการลงเคาะประตูบ้านให้ความรู้ แล้วก็มีการรณรงค์เชิญฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า การลงพื้นที่ของเราแต่ละครั้งเนี่ย เราจะมีทุกอย่างเลย เครื่องวัดความดัน เครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว เราจะมีรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ก็คือรถรถสามล้อพ่วง เพราะว่าเราเป็นชุมชนเมือง เราต้องเข้าซอกซอยบางทีเครื่องขยายเสียงหรือเสียงตามสายในหมู่บ้านเราอ่ะมันไม่ถึงนะเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นเป็นกลไกแล้วก็เป็นเทคนิคในการเข้าถึงพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการไลฟ์สดให้ความรู้ตอนนั้นคือไม่ได้ใช้งบประมาณเพราะว่าชมรมอสมของศูนย์บริการสาธารณสุขสี่เก้าเนี่ยเรามีคลังสะพานบุญสุขที่ได้ให้ให้ทุกอย่างนะคะที่เขาขอเพราะว่าเราได้ของจากภาคีเครือข่ายจากนายกเทศมนตรีจากวัดจากพระครูแล้วก็จากพี่น้องประชาชนของเราก็มีสโลแกนที่บอกว่าคลังสะพานบุญสุขที่ได้ให้ยกเว้นเงินอย่างเดียวที่ไม่มีให้นะคะให้ทุกอย่างที่เขาขอ แล้วก็เราจะมี ตอนพอโควิดระบาดรอบแรกๆเนี่ยเราจะมี ครัวอสม ส่งอาหารฟรีถึงบ้าน แต่ตอนนั้นเราจะเน้นเป็นเป็นอาหารแห้งมากกว่านะคะแต่เราก็พัฒนามาเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยเทศบาล เห็นว่าชุมชนเราทำงานจริงก็ ทางกองสาธารณสุขก็ของบประมาณให้ชุมชนสี่หมู่เก้าเนี่ยเป็นชุมชนนำร่อง ในการทำบันทึกข้อตกลงเรื่องการป้องกันควบคุมโควิดในชุมชน จะมีการไปรณรงค์ว่าถ้าเกิดมีการระบาดของ COVID-19 เราทุกคนในชุมชน มีบทบาทหน้าที่ในการร่วมกันควบคุมโรค เรามีศูนย์พักคอยแล้วก็มีสถานที่กักตัวและหลังจากนั้นเนี่ยเขาเปิดเรื่องการตรวจ เอ ที เค แล้วก็ของบประมาณ ในการ พัฒนาศักยภาพควบคุมโควิดในชุมชนเราก็มีการสอนเรื่องการตรวจ เอ ที เค พี่น้องอสมทุกคนแล้วก็แกนนำชุมชน ช่วงที่ผ่านมามีการดูแลตัวเองที่บ้านรักษาตัวเองที่บ้านหรือ Home Isolation ของเราเนี่ยจะมีข้อตกลงที่ว่าเราจะให้ความช่วยเหลือกับคนที่ต้องติดป้ายหน้าบ้านอสมจะไปติดป้ายหน้าบ้านคุณก็จะได้รับอาหารแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆคือเราเนี่ยพยายามสร้างความศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนสิ่งที่พี่น้องประชาชนขาดเหลือเราให้หมดให้ตั้งแต่เกิดจนตาย ให้เกิดก็คือ ให้นมให้ไข่ก่อนคลอดเยี่ยมให้ไข่ตายนี่ให้อะไรบ้าง ให้นะคะให้โลงศพ ให้ในสิ่งที่เขาไม่มีเราให้ได้อันนี้คือสิ่งที่เรา เอ่อได้ได้จากการทำโครงการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ
ของเราเนี่ยทำโครงการอะไรต่างๆเนี่ยให้การสนับสนุนอสมของชุมชนเราค่ะจนจนเรานะมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปนะคะต้องขอขอบคุณนะคะกองทุนหลักประกันสุขภาพของเทศบาลค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่คอยให้การสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ให้อสมเราได้มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปค่ะค่ะต้องขอขอบคุณทางสปสช.ด้วยนะคะที่คอย หนุนในเรื่องของสวัสดิการต่างๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน long term care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับอของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่าสามกองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ